วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเป่าเทียน จะมีถุงน่องจะมาครอบหัว เวลาดีที่สุดรอดคนเดียว
ใครวะ
นะครับ ตอนนี้มองเห็นอะไรไม่เห็นเลยนะครับ
ใครวะเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับพวกเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมอะไรกันนิดๆหน่อยๆนะพร้อมไหมพี่นุคุง
ครับ พร้อมทุกวัน
รู้หรอรู้หรอว่าจะเล่นเกมอะไรรู้ไหม
นี่ครับอมเทียนอมเทียน
ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
วันนี้เราจะเล่นกันทั้งหมดนะครับ มีพี่นุคุงนะครับมาเล่นน้องแพมนะครับ
ครับ
แล้วก็ปอเช่ทำไมถึงมีแค่นี้
อย่าพูดถึงเขาดีกว่าเขาไปดีแล้ว บอส
ยังหนุ่มยังแน่น อ่ะเห็นพวกเราหน้าตาดีๆกันทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากขี้เหร่
เราอย่าขี้เหร่
ครับผมทำอะไรที่มันแบบว่าดูไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเป่าเทียนแต่นี่เราจะมีถุงน่องนะครับเป็นกางเกง
เป็น อุปสรรคการเป่า
ใช่ เราจะไม่ได้เอามาใส่แต่เราจะเอามาครอบหัว
ครอบหัว
มัดติดกับเสาแล้วเป่าเทียนให้เรานะครับมีจับเวลาได้เวลาดีที่สุดรอดคนเดียว นะครับนอกนั้นโดนหมดโดนอะไรนะครับมาของดีประจำช่อง ชาเขียวนั่นเองนะครับ ฟ้าทลายโจร โอ้ยดูดิข้นๆเลย เดี๋ยวเราจะน้อยออกกันก่อนนะครับใครออกก็ไปคนสุดท้ายก่อนโอ้ดูกันอีกทีว่าใครจะเป็นคนแรกนะครับมา
นะ
น้อยออก
อ่าเสมอ
น้อยออก แปมคนสุดท้ายเหลือสามคนนะครับมาน้อยออก
สุดท้าย
อ่า
มึงแบก่อนแล้วกูก็แบตามมึงดิ
ผมคนที่สาม
ปอเช่คนที่สามนะครับใครชนะเล่นก่อน เป่ายิงชุบเนี่ยใครชนะเล่นก่อน
ใคร ชนะ เล่นก่อน
เนี่ยชนะก่อน
อ้าว
ชนะก่อน
ก็ถูก
เอาเหรอเดี๋ยวจะมีการจับเวลาว่าได้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้เป็นถุงเท้าที่ถูกใช้งานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่นุคุงจะเชียร์ก่อนนะครับเพราะพี่เติ้ลเนี่ยชอบพี่โกงนะครับ
เฮ้ยมันก็ต้อง
เฮ้ยมันแข็งข้าง
เอ้ยตากู
โอเคได้อยู่ ใครวะ
นะครับตอนนี้มองเห็นอะไรไม่เห็นเลยนะครับ
ใครวะเนี่ย ใครวะ
เนี่ยฮะเราก็จะอยู่อย่างนี้ โอ้โหเฮ้ยไกลไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ห้ามให้หลุดหลุดก็เสียเวลาใส่ใหม่อ่ะนะครับ
แล้วได้ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้พี่เติ้ลนะครับใช้พลังในการเป่าแรงมากนะครับโอ้
เอาครับ
ไอ้เหี้ยเหนื่อยแล้วกู
โห อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวโอ้
เอาครับ
อันนี้กลิ่นมาด้วยครับตอนนี้กลิ่นแรง
ไอ้เหี้ย
เอาครับเอาครับ
สีหน้าดูสีหน้าพี่เติ้ลครับตอนนี้
เฮ้ย
สีหน้าพี่เติ้ลเริ่มแดงแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยหลุดครับ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไกลกว่าเดิมเนี่ย
เฮ้ยดับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้พี่เติ้ลนะครับมีเทคนิคใหม่ โอ้โหโอ้โหไม่รู้อะไรมาจากไหน
ไปอยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ยถอดได้ เจ็บหน้ามากเลยเอาจริง
นี่ครับ
นี่
สี่สิบหกวินาทีนะครับกับอีกสิบแปดวินะครับ
เย้
ตอนนี้นะครับพี่เติ้ลเนี่ยนำเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นคนแรก
คนแรกครับคนแรกอ่ะครับต่อไปนะครับจะเป็นตาของพี่นุคุงนะครับเดี๋ยวให้พี่นุคุงใส่เดี๋ยวพี่เติ้ลช่วยใส่ให้
ครับ ครับตอนนี้พี่นุคุงเนี่ยเป็นตัวเต็งเลยครับ
ครับ สี่สิบหกวินะครับพี่เติ้ลทำไว้
โอ้ยโอ้ยมันทำไมแน่นจังวะ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยดึงดึงดึงลงมาดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยเดี๋ยวลุงลงไปลุงลงไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลุงลงไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ไอ้ ยัง
หนึ่งสองไปครับเริ่มแล้วเอาแล้วครับพี่นุคุงครับ
มาครับ
เอาครับเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่กันอยู่กันอยู่กัน สามสองหนึ่งเริ่มครับไปต่อครับไปต่อ
โอ้ไกลวะ
ไปต่อ สงสารว่ะไอ้เฮ้ยได้เลยได้เลยได้ ได้
เฮ้ยดับแล้วดับ
ได้เลยเฮ้ยได้เลยอ่ะ ใหญ่หลุดใหญ่หลุดทุกคนใหญ่หลุด ทุกคน
เย้
นี่ครับสองนาทีสี่สิบวิพี่นุคุงนะครับ
ตอนนี้นะครับพี่นุคุงเนี่ยสูสีกับพี่เติ้ลนะครับคะแนนอยู่ที่สองนะครับ
อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นตาของปอร์เช่นะครับ ดูเลย
ใครเนี่ย
ยี่เหมือนพวกเชื่อสิงโตอ่ะ เฮ้ยพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมกันนะ
แต่สาว
เฮ้ยกูกลัวมึงว่ะเฮ้ยเหมือนโรคจิตที่ไหน เอายังหนึ่ง สองสามไปครับเริ่มครับปอร์เช่มาครับปอร์เช่ ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดับว่ะเฮ้ยเฮ้ยรู้รู้เฮ้ยเฮ้ย
ดับวะดับวะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันเฮ้ยขาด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 
เฮ้ย ขาดแล้วขาดแล้ว
สามสองหนึ่งเริ่มครับเจ๊ เจ๊ ดึงดึงอีกดึงอีกไปถึงดึงอีกดึงมา เดี๋ยวเอา
อ่าขยับให้ขยับให้
เอาเดี๋ยว
ตอนนี้พี่โบเช่นะครับ
เจ๊เจ๊เจ๊หยุดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งนาทีอีกสองวิครับ
ตอนนี้อยู่ที่สอง
เป็นที่สองครับต่อไปนะครับจะเป็นน้องแพมสาวน้อยของเรา
ได้
ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วย
เออ ผู้หญิงคนเดียวตอนเนี้ย
เราต่อให้ไหม
แค่นี้เลยไม่ต้องขยับเลย
อ่า ตอนนี้นะฮะเรามาดูสาวสวยของเรานะครับกำลังใส่แต่มีปัญหานิดนึงนะครับ <laughs> ต้องให้พี่เติ้ลมาช่วยใส่นะครับ เฮ้ยเบาๆน้องก็เจ็บ นี่นะครับหน้าตาสวยๆน่ารักอย่างนี้ใส่แล้วจะ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้นะ
เป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับ
ไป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 
ใครใครเนี่ยหน้าไม่คุ้นเลย
ดึงดึงดึง หนึ่งสองสามเริ่มครับลงแผ่นมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงโอ้ยโดนดึงเป่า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 
มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวดึง เป่าเป่าเร็วเร็วเป่าเป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
เป่า
เป่า
เฮ้ยดู
เป่านี่เป่า เป่าเป่า
เป่าครับเป่าครับ
แป๊บ
เฮ้ยจะดับแล้วจะดับแล้วเฮ้ยจะดับแล้ว
แป๊บเร็วไปอะไรอยู่
อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวเฮ้ยเฮ้ยขาด
เฮ้ยเฮ้ยขาดขาดไอ้หยุดครับหยุด มันขาดครับก็เลยต้องต่อให้น้องเขาหน่อย สาม สองหนึ่งเริ่มครับไปครับ โอ้โห ไปไปไปเอาเร็ว
เป่าเป่า เป่าแรงๆหน่อยดิ
ไปเป่าเป่าดิ
ขยับขยับหน่อยอาร์ตขยับไปน้องกันหน่อย
เออ
โอ้เอา
เอาเอาเอา หนึ่ง
เฮ้ยเกือบดับแล้วเกือบดับแล้ว
เออเออเออ
ดับแล้วครับดับแล้วครับ
เอาไป
นิดเดียวอีกนิดเดียว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไกลแล้วอีกนิดเดียว
Oh my god
นี่ครับดูหน้าน้องแพรวเอ้าคนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ไปนู่นแล้ว ไปไม่ได้แล้ว
น้องแพมนะครับทำไปได้สองนาทีกับเก้าวินาทีครับ เออสุดยอดสุดยอด มาแล้วครับก็เหนื่อยนะครับรวมคะแนนนะครับพี่เติ้ลคนแรกนะครับทำไปได้เฮ้ยสี่สิบหกวินาที ตบมือสิครับรออะไรเป็นที่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ พี่นุคุงสองนาทีสี่สิบวิเฮ้ย
อ้าว คิดว่าเอาคนที่เวลามากที่สุด
ปอร์เช่หนึ่งนาทีกับสองวิครับผมยอดยอด ครับแล้วก็ของน้องแพมนะครับสองนาทีกับสิบแปดวิครับผมโอ้ถือว่าเก่ง เสียใจด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่รอสมหน้าพี่เติ้ลอยู่ฝันไปเถอะนะครับเพราะฉะนั้น สามคน
อืม
เป๊ะ เป๊ะ เลือกเอาได้ครับ อ่ะ เชี่ย หนึ่งช็อต ปึ๊บ
ตัวชิวมากอะน้องแพมอะ
ชิลมาก ไม่เป็นไรเออ
เหรอ ถ้าเป็นไอ้บอสนี่อ้วกแล้วนะ
แต่มีตาแดงแน่ๆนะ
เห็นไหม ตาแดงจากโดนเมื่อกี้
เอาได้ก็ได้วะเซ่ครับ
แค่กลิ่นนะ
เฮ้ยเหมือนกันเลยอะทรงเนี้ยเหมือนกันเลยอะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย น้อยบอสครับ
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
ต่อไปนะครับถึงตามพี่นุคุงนะครับ
อ่า ปิดคลิปเลยครับ
ปิดคลิปนะครับ
ยังพี่นุคุงก่อนนะครับ
ขมมากโคตรขมเลย
กินกันทุกคลิป
อร่อย
อร่อยมีแพมคนเดียวที่กินได้
ขอน้ำแข็งได้ไหม ไปชิมก่อนได้ปะ
แต่ถ้าชิมคุณจะไม่กล้ากินนะบอกเลยนะ ไปเอา แกไข้หวัด ไม่อยู่ไม่อยู่หรอกไม่ช่วย
ไม่ช่วย
ไม่ช่วย
สบาย
สบาย สบาย ไอ้ทีเดียวกัน อ่ะนะครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับอย่างน้อยๆเราก็ทำอ่าหน้าตาให้ไม่ดีสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าดูหล่อมากเกินไปแล้วเนาะโอเคสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เราพบใหม่คลิปหน้านะครับนะฮะเนาะ
อ่ะ
สนุกไหม
สนุก
เฮ้ยคลิปหน้าจะมีอย่างนี้อีกนะ
ใคร
นะครับ
ใครที่อยากให้ทำแบบนี้อีก
เออคอมเมนต์เข้ามานะครับกดไลค์คอมเมนต์เยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปนะครับสำหรับ
กดไลค์เยอะ กดไลค์สองที
ทีเดียวพอนะฮะทีเดียวพอนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ